ไม่เคยมีประวัติการโกงด้วยผมบวกมาเท่าไหร่จ่ายตลอดนะ ส่วนใครอยากได้สูตรก็พิมพ์ 99 เข้าใจว่าไอ้มาอีกแล้วครับผมเฮ้ย180,000 180,000สวัสดีครับเราอยู่กันในสูตรสแกนสล็อตครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ Fortune Ox ครับ 92% นะครับลุยเลยลุยเลย อย่างที่เรามาใช้กันหลายเกมครับว่าตั้งแต่ใช้สูตรสแกนสล็อตมาเราบวกติดต่อกันมาหลายต่อหลายเกมเหลือเกินนะครับ คราวนี้ไปกันต่อครับ bet ไปที่4 บาทพอเอาแบบเบาๆครับดู เรามีทุนอยู่แค่นี้ครับดูครับว่าสูตรสแกนสล็อตแบบเจาะระบบ AI ตัวเนี้ยมันจะให้เราแบบไหนนี่ครับความถึงคูณ10เอาแล้วครับเริ่มต้นก็มา200แล้วครับเฮ้ยเยี่ยมยอดครับ bet 4 บาทนะครับเข้ามา200ปรับ bet ขึ้นเลยครับไปกันต่อครับกดไปที่ bet 8 บาทนะ <laughs> ใครที่ดูคลิปผมบ่อยๆนะครับจะรู้ครับว่าผมจะใช้สูตรสแกนสล็อตเนี่ยตลอดเลยครับช่วงหลังแล้วแม่งบวกให้เราบ่อยมากเฮ้ยนี่ครับนี่ก็เข้านะ โอ้โหมาอีก320ครับให้มันได้แบบนี้ดิวะ ปรับ bet ต่อครับไปกันต่อคราวนี้ bet เยอะขึ้นครับเป็น bet 20ใครอยากได้สูตรแบบนี้อะไรวะโอ้โห มาถึงเข้ามา1,000เลยเว้ยโอ้โห อลังการงานสร้างสุดๆครับใครอยากได้สูตรแบบนี้นะครับพิมพ์99มาเลยนะเอาไปกันต่อครับเรายิ่งบวกเราก็ยิ่งปรับ bet นะไปที่ bet 40บ้าง <laughs> เอ้ยที่ได้มานี่บวกมาล้วนๆนะเว้ย สูตรตัวนี้นะจอระบบ AI แบบนี้มันจะขึ้นแบบ real time นะครับเราจะเห็นด้านซ้ายมือเห็นไหมฮะมันจะมีเข็มคอยบอกนี่ครับนี่ก็บวกครับมันจะอยู่ราวๆ 80% up เนี่ยอย่าให้อย่างนี้นะโอเคเลยแสดงว่าเราสามารถกดต่อไปเรื่อยๆเอาแล้วครับวัวทองโผล่มาใส่แว่นหล่อมาเลย <laughs> สำคัญที่สุดนะครับนอกเหนือจากสูตรสแกนสล็อตแล้วเนี่ยเราต้องเล่นกับเว็บตรงนะครับอย่าไปเล่นเว็บที่ต้องผ่านเอเย่น มิเช่นนั้นเวลาบวกนะครับจะโดนหักเปอร์เซ็นต์บวกมากบวกน้อยยิ่งคุณบวกเยอะเท่าไหร่คุณก็โดนหักเปอร์เซ็นต์ไปมากเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมย้ำนะครับต้องพยายามเล่นกับเว็บตรงเท่านั้น และถ้าใครกำลังมองหาช่องทางการเล่นเว็บตรงนะครับเว็บที่ผมเล่นอยู่ก็เป็นเว็บตรงเหมือนกันผมเล่นอยู่ประจำนะครับเว็บนี้เนี่ยไม่มีประวัติการโกงด้วยสามารถเล่นไปได้เรื่อยๆมาอีก 4,000 นะครับ super mega win เข้ามา อังเปาแตกว่ะ <laughs> นี่ไงครับสูตรแบบเจาะระบบ AI กูโอ้โห นี่ครับปรับไปเป็น200ต่อครับเฮ้ยนี่เรากำไรมาทั้งนั้นเลยนะเราบวกมาล้วนๆเลยเว้ยโอ้โห <laughs> จากมีทุนโคตรน้อยเลยอะ เล่นตั้งแต่ bet 4 บาท <laughs> ตอนนี้มีถึง 4,000 กว่าแล้วโอ้โหเฉียบมาก ที่ผมเล่นน้อยๆเนี่ยผมพยายามจะทำให้เห็นครับว่าการปั่นสล็อตนะครับไม่จำเป็นต้องไปเล่นเยอะค่อยๆไต่ระดับมาเล่นน้อยๆเวลามันเข้าเนี่ยมันเข้ามาร้อยๆเท่าอยู่แล้ว เราพยายามเน้นปั่นให้ได้เยอะครับเล่นน้อยๆปั่นเยอะๆยิ่งอยู่นานโอกาสเข้ามันยิ่งมาครับเพราะเวลามันเข้ามาทีเนี่ยรู้เรื่องอยู่แล้วนะมันเหมือนหวยอะครับ ไม่ว่าเราจะโดนกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรขอแค่มันถูกสักทีเดียวถูกทีเดียวทุกอย่างมันจะคืนให้เราหมด Fortune Ox ตัวนี้นะความเฟี้ยวมันคือเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปในฟังก์ชันฟรีสปินด้วยนะครับดูครับมันจะมีโอกาสให้เราคูณ10แบบนี้โอ้โห เขย่าจอไปเลยฮะ ยโอ้โห สุดยอดครับ super mega win มาอีก10,000นะครับ <laughs> โอ้โห ฟังก์ชันแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ บวกขนาดนี้ขยับ bet ดิครับไปที่ bet 400ครับโอ้โหนี่เรากดมา14,000แล้วนะเว้ยโอ้โห สูตรนี้แม่งแน่นอนจริงๆครับแบบเจาะระบบ AI นะเฮ้ยอะไรวะโอ้โหโอ้โห โอ้โหมาอีก8,000นี่บวกแบบหน้ามืดตามัวเลยครับงงไปหมดอะไรเกิดขึ้นกับกูวะเนี่ยโอ้โห เล่นตั้งแต่ bet 4 บาทตอนนี้มาโอ้โหมา20,000กว่าแล้วแล้วยังได้ลุ้นต่อครับฟังก์ชันแม่งโคตรเฟี้ยวเลยคูณ10ตลอดเลยฮะ ใครสนใจสูตรเฟี้ยวๆแบบนี้นะครับพิมพ์99มาเลยนะหรือไม่ก็ทักหาแอดมินทางข้อความก็ได้ถ้ายังไม่เชื่อดูไว้เห็นกับตามาอีกแล้วโอ้ ยคูณ10ไปแล้วเลยวะโอ้ยไป40,000โอ้โห บ้าไปแล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับเกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ยโอ้โหไปต่อครับเราดัน bet ขึ้นเรื่อยๆเอาแบบสุดๆชีวิตไปเลยนะครับ bet 2,000โอ้โหนี่เราบวกมาเกือบ60,000แล้วเว้ย <laughs> เฮ้ยนี่30,000นะก็มา30,000ให้ นี่ไงครับไม่ต้องมาวัดดวงครับใช้สูตรกดสูตรโกงแม่งคืนเลยเอามันคืนครับเฮ้ยมันกดเราไปเยอะเราต้องมาเอาคืนนะมาอีก 4,000 ครับ อยากได้สูตรดีๆแบบนี้นะครับพิมพ์ 99 มาเลยนะสังเกตครับเข็มมันอยู่ที่80ตลอดเลยเอ้ยนี่ครับนี่ก็บวกครับโอ้โหสบายใจมากยิ่งเล่นยิ่งได้ครับยิ่งบวก <laughs> เห็นไหมครับเราไม่จำเป็นต้องไปเล่นเยอะเลยเล่นเบาๆครับค่อยๆใช้ทุนแค่นี้ครับแค่ใช้กับสูตร <laughs> เวลาเข้าทีรู้เรื่องครับนี่บวกมา40,000กว่าแล้วนะเว้ยโอ้โหโคตรเวอร์มา50,000โอ้ย60,000นี่หว่า อันนี้นอกเหนือจากผมใช้สูตรเจาะระบบ AI นะผมเล่นเว็บตรงด้วยผมอยากแนะนำครับให้ใช้2อย่างนี้ผนวกกันเวลาบวกมาเนี่ยมันเข้ามามันเข้าแบบที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันไม่ต้องไปโดนหักเปอร์เซ็นต์เข้าใจเปล่าเอาละครับบวกมาอีกแล้ว ถ้าไม่รู้จะไปเล่นเว็บไหนดีก็กดเข้าไปเลยครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เล่นเว็บเดียวกับผมก็ได้เว็บนี้ชัวร์ครับ ไม่เคยมีประวัติการโกงด้วยผมบวกมาเท่าไหร่จ่ายตลอดนะ ส่วนใครอยากได้สูตรก็พิมพ์ 99เข้าใจว่าไอ้มาอีกแล้วครับโอ้ยเฮ้ย180,000 180,000โอ้ เป็นไม่ได้ไงวะโอ้โหหลุดเลยกูโอ้ยหลุดเลยเฮ้ยโอ้โห มายังไงวะเนี่ย นี่บวกมา230,000เลยนะครับจากทุนเริ่มต้นแค่20เท่านั้นใครที่สนใจสูตรพิมพ์ 99 นะครับหรือว่าทักหาแอดมินทางข้อความก็ได้นะไปก่อนนะครับสวัสดีครับ